อารยธรรมอายุกว่า7 ล้านปีของมนุษยชาตินั้น บัดนี้ได้ดำเนินมาถึงจุดจบในที่สุด
งั้นก็มาเริ่มประชุมสภากันเลยดีกว่า การประชุมที่ว่าด้วยการอยู่รอดของมนุษยชาติ โดยเหล่าทวยเทพจากทั่วทุกมุมโลก พวกเราควรจะปล่อยให้มนุษยชาติมีชีวิตอยู่รอดต่อไปอีกสักล้านปี หรือว่าเราจะ
ได้โปรดรอก่อนค่ะ คำถามที่ว่ามนุษยชาติจะมีคุณค่าพอคู่ควรกับเวลาอีกล้านปีหรือไม่นั้น ทำไมเราถึงไม่ให้เขาพิสูจน์โดยการมอบความเมตตาของเรา และมอบสิทธิ์ให้พวกเขาดูล่ะคะ
พิสูจน์เนี่ยนะ
นี่ท่านทำอะไรลงไปคะท่านพี่ จู่ๆท่านนึกจะพูดก็ไปแทรกเทพแบบนี้เนี่ยนะ
เหล่าเทพปะทะมนุษย์ การประลองครั้งสุดท้าย แรกนาร็อก งานประลองฝีมือโดยการต่อสู้ตัวต่อตัวระหว่างเทพ และมนุษย์ยังไงล่ะคะ
มนุษย์กับเหล่าเทพ ความตายของฝั่งใด หรือก็คือการหายไปตลอดกาลของตัวตนของผู้แพ้นั้นจะเป็นตัวตัดสินผู้ชนะ
นี่ก็ผ่านมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะเนี่ย ที่พวกเราไม่ได้เห็น เทพเจ้าแห่งสายฟ้า
คนอย่างแกพอรู้ว่าเป็นได้แค่มนุษย์แล้วก็รู้สึกเสียของชะมัดเลยนะ
แล้วพวกมนุษย์ก็จะมีโอกาสง้างหมัดซัดเข้าไปที่ใบหน้าอันสง่างามของทวยเทพ
ได้เจอกันสักทีนะคู่ต่อสู้ที่ข้าจะใส่ได้เต็มเหนียวแบบไม่ต้องยั้งมือได้นะ
It's a party time.